สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากบทเรียนครั้งก่อนนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมครับว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากนั่นเองครับ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นสามารถแบ่งได้ออกเป็นอีก2ชนิด โดยที่นักเรียนจะได้เรียนกันดังต่อไปนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดแรกครับ ให้นักเรียนพิจารณาจากความยาวด้านทั้ง4ด้านของรูปสี่เหลี่ยมครับ โดยที่เรามาใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวด้านของแต่ละด้านกันดังนี้ครับ ด้านแรกครับ วัดความยาวได้6เซนติเมตรครับ ด้านต่อไปครับ วัดความยาวได้6เซนติเมตรเช่นกันครับ ต่อไปครับ อีกด้านหนึ่งก็วัดความยาวได้6เซนติเมตรเหมือนกันครับ และด้านสุดท้ายครับ ก็วัดความยาวได้6เซนติเมตรครับ นักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ มีความยาวด้านทั้ง4ด้าน ยาวเท่ากันเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ลองดูอีก1รูปครับ รูปนี้เหมือนเดิมครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวด้านทั้ง4ด้านดังนี้ครับ ด้านแรก มีความยาว8เซนติเมตรครับ ด้านต่อไปครับ มีความยาว8เซนติเมตรเหมือนกันครับ ด้านต่อไปครับ ก็มีความยาว8เซนติเมตรครับ และอีกหนึ่งด้านครับ มีความยาว8เซนติเมตรเช่นกันครับ นักเรียนจะเห็นว่ารูปนี้ก็มีความยาวด้าน8เซนติเมตรเท่ากันทั้ง4ด้านใช่ไหมครับ รูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวด้านทุกด้าน เท่ากันและมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เราจะเรียกรูปสี่เหลี่ยมชนิดนี้ว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอีกหนึ่งแบบครับ ให้นักเรียนพิจารณาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่นักเรียนเห็น โดยวัดความยาวแต่ละด้านดังนี้ครับ ความยาวด้านแรกครับ วัดความยาวได้7เซนติเมตรครับ อีกหนึ่งด้านครับ ด้านนี้วัดความยาวได้12เซนติเมตรครับ อีกหนึ่งด้านครับ วัดความยาวได้7เซนติเมตรครับ และด้านสุดท้ายครับ วัดความยาวได้12เซนติเมตรครับนักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ มีความยาวด้านไม่เท่ากันเห็นไหมครับแต่ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากันเช่น มีด้าน7เซนติเมตรแล้วก็อีกด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือ7เซนติเมตรเท่ากัน ด้านที่ยาว12เซนติเมตรด้านที่อยู่ตรงข้ามก็จะยาว12เซนติเมตรเท่ากันเห็นไหมครับ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดนี้เราเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันแต่ด้านที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากันครับก็คือด้านที่อยู่ติดกันก็หมายถึงด้านที่7เซนติเมตรกับด้าน12เซนติเมตรนั่นเองครับ ด้านที่ยาวกว่าเราจะเรียกว่าด้านยาวครับก็คือ ด้าน12เซนติเมตรเราจะเรียกว่าด้านยาวและด้านที่สั้นกว่าเราจะเรียกว่าด้านกว้างครับก็คือด้านที่ยาว7เซนติเมตรเราจะเรียกว่า ด้านกว้างนั่นเองครับแบบนี้ ต่อไปครับเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ก็เป็นอีกหนึ่งสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับให้นักเรียนพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปแรกครับคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีชื่อเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมกขคง เราสามารถลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้ามได้ดังนี้ครับ ลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมมุมกไปยังมุมคครับแบบนี้ และ เราสามารถลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมมุมขกับมุมงอได้ดังนี้ครับ ซึ่ง ส่วนของเส้นตรงกคและส่วนของเส้นตรงของอ เราจะเรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกขคงครับตามภาพที่นักเรียนเห็นเลยครับ พิจารณารูปสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูปครับ รูปสี่เหลี่ยมตนทถครับ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เช่นกันครับเราก็สามารถลากส่วนของเส้นตรง เชื่อมระหว่างมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้ามได้ดังนี้ครับลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมมุมตกับมุมทครับ และสามารถลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมมุมถกับมุมนได้แบบนี้ครับซึ่ง ส่วนของเส้นตรงตทและส่วนของเส้นตรงถนก็เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมตนทถครับ จากที่นักเรียนเห็นครับนักเรียนก็จะเห็นว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีได้แค่กี่เส้นครับนักเรียน มีได้แค่2เส้นเท่านั้นถูกไหมครับเพราะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีมุม4มุม ดังนั้นเราก็สามารถลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมได้แค่2เส้นครับและอะไรอีกครับที่นักเรียนเห็น เส้นทแยงมุมแต่ละเส้นของรูปสี่เหลี่ยมก็จะต้องมีความยาวเท่ากันด้วยครับ ดังนี้ครับ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมี2เส้น และแต่ละเส้นก็จะมีความยาวเท่ากันครับ สรุปท้ายบทเรียน รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากครับ โดยที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นมี2ชนิดแตกต่างกันดังนี้ครับ ชนิดแรกเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันครับ และอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านที่ยาวกว่าเราเรียกว่าด้านยาว และด้านที่สั้นกว่าเราเรียกว่าด้านกว้างครับ จบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ